นี่มาดูปาล์มใหญ่กันนะครับแปลงนี้18 ปีแล้วครับ ดูต้นนี้รอบคอครับใส่เมื่อพฤศจิกาเหมือนกันพร้อมกับปาล์มเล็กครับ ดูได้เลยครับ ฝั่งนี้ เดินดูรอบๆ เดินดูเลยครับ นี่ถ่ายจากสถานที่จริงครับ ที่อำเภอท่าชนะตำบลท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานี ปาล์มนี้18 ปี นี่ก็ใส่มา2 รอบแล้ว ดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่แหละครับ มันผลลัพธ์ที่ออกมาใส่ไปแล้ว ใครจะเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็อย่าเชื่อแต่ผมเชื่อว่ามันเป็นไปจริง ตอนนี้ติดทางไฟไปด้วยทางโดนตัดแต่มันก็ยังออกดีอยู่ รอบครับ ดูกันในจะๆกันเลย